สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panoksa พาซิ่งยูฮู หนาวมาก หลังจากเวียนวนหาที่จอดรถอยู่นานเราก็ประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆ
Do you want one, Tilak?
ยาน <laughs> สำหรับเช่าเอาสักคันไหมคะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่มาก่อนเวลาไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ มีร้านค้าร้านอาหารรอบบริเวณเลยค่ะ รวมไปถึงโรงแรมที่พักใกล้ๆด้วยค่ะ
ไม่ใช่ลำนี้นะ แต่ขอเตะถ่ายซะหน่อย
สำหรับป้าไม่ได้ค้างคืนแถบนี้นะคะ จะต้องขับรถไปต่อที่เมืองสตรีนค่ะ พร้อมหรือยังคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปกันจ้า พร้อมไหมคะลุง <laughs>
ไปไหน
Tour.
ทัวร์ไหน
Geirangerfjord.
อะไรนะ
Geirangerfjord.
ไกลังนะฟยอ
ฟยอร์ดเป็นอ่าวเล็กๆ ที่เกิดขึ้นจากธารน้ำแข็งกัดเซาะและละลายบริเวณชายฝั่งทะเล จนมีลักษณะเว้าแหว่ง แคบและยาวเข้ามาในแผ่นดิน เมื่อครั้งที่บริเวณชายฝั่งเหล่านี้ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งในอดีตมากกว่าหลายล้านปี
หนาวไหม
Only windy.
เมื่อขึ้นไปบนเรือแล้วผู้โดยสารสามารถหาที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ
น้ำตก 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 ป๊าป๊าไม่ได้ excited
อุ๊ยมีผู้ชายผูกเชือกรองเท้าให้ป้า <laughs> ลมแรงมากขออนุญาตหนีลมเข้ามาพักข้างในนะคะเพื่อนๆ บ่าย 4 โมงเย็นทั้งๆที่มีแดด ด้านบนก็ยังมีหมอกอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ถึงด้านนอกลมจะแรงมากๆ แต่ท้องทะเลก็เงียบสงบจริงค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางสองหุบเขาซ้ายขวาก็จะมีน้ำตกให้เราได้ชมเรื่อยๆค่ะ ด้านบนภูเขาหากมีฝนตกและอากาศเย็นก็จะจับเป็นก้อนน้ำแข็ง เมื่ออากาศอุ่นขึ้นก็จะละลายลงมาเป็นน้ำตกให้เราได้ชมค่ะเพื่อนๆ
Landstigning til Skageflå helt framme på båten om noen få minutter. Disembarking for Skageflå. The front of the boat in a few minutes.
We are now approaching the drop-off point for the Skageflå tour. Because the rocks may be slippery.
บางจุดเรือจะจอดแวะรับส่งผู้โดยสารซึ่งกลับหรือมาจากการเดินป่าค่ะเพื่อนๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นนักท่องเที่ยวจะต้องมาตรงเวลาตามที่จองตั๋วเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ เหนือสิ่งอื่นใดเหล่านี้คือความงามทางธรรมชาติ ที่เราพบเจอระหว่างการเดินทางล่องเรือไกแรงเกอร์ฟยอร์ดค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพนกที่กำลังหาอาหาร หรือน้ำตกระหว่างทางที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งบนภูเขาลงมาข้างล่างค่ะ มองซ้ายมองขวา เอ้า มองเห็นฝั่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงแล้วละสิ ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานมักผ่านไปเร็วเสมอจริงไหมคะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์บนหน้าจอที่ป้าทำเอาไว้นะคะ ถนนเส้นนี้มีความคดเคี้ยวยึกยักซิกแซกมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แทบจะไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าป้าเองก็ได้ใช้ถนนเส้นนี้ จากจุดชมวิวด้านบนลงมาข้างล่าง เพื่อนั่งเรือชมความงามของไกแรงเกอร์ฟยอร์ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ดีใจจังเลยค่ะ ที่ได้มาตรงนี้ เพื่อนๆล่ะคะเป็นไงบ้าง ชื่นชมความงามทางธรรมชาติเหล่านี้เหมือนป้าไหมคะ ป้าหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ลองคิดดูในอดีตนะคะ ว่าความหนาวเย็นของแถบนี้ และการเดินทางไปมาหาสู่จากข้างล่างไปข้างบนหรือข้างบนมาข้างล่าง เมื่อก่อนไม่มีถนน การติดต่อไปมาหาสู่หรือการเดินทางจะทำได้วิธีเดียวก็คือไปทางน้ำค่ะ ไหนจะต้องเดินทางด้วยความลำบาก และสิ่งสำคัญยังต้องฝ่าฟันกับความหนาวเหน็บของอากาศไปในตัวอีกค่ะเพื่อนๆ และแล้วกัปตันก็พาป้าและเพื่อนๆนักท่องเที่ยวกลับถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพค่ะ
สนุกไหมที่รัก
สนุก
จริงๆ
หนาวนิดหน่อยเอาเบอร์เออ but โอเคนะหนาวนิดหน่อยป้าป้าสนุกไหม
สนุกจริงๆ
ป้าป้า สนุกไหม ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมป้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Panoksa พาซิ่ง ยูฮู บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ